การแข่งขันจักรยานชิงแชมป์เอเชียวันนี้นะคะเป็นการแข่งขันในรุ่นเยาวชนทั้งชายและหญิงอายุไม่เกิน 23 ปีค่ะซึ่งต้องบอกว่าดวลกันสนุกสูสีนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วน่าเสียดายที่นักปั่นของไทยเราไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้นั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามพอมาดูภาพรวมตอนนี้เราได้มามากถึง 11 เหรียญทองยังคงเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียอยู่ค่ะ วันที่ 8 ของการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์เอเชียวันนี้ดวลกันประเภทโรดเรสรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีค่ะ
นักกีฬาจักรยาน
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะที่เปลี่ยนจุดปล่อยตัวออกสตาร์ท
ชิงแชมป์ การจัดการแข่งขันครั้งนี้
ย้ายไปที่บริเวณหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกแต่ก็มาเข้าเส้นชัยที่จังหวัดพิจิตรเช่นเดิมค่ะ
จงประสบ
พร้อมกันนี้ได้รับเกียรติจากนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีปล่อยตัวโดยมีพลเอกเดชาเหมกระศรีรองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนและนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยร่วมในพิธีค่ะ มาอัปเดตผลการแข่งขันกันบ้างรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชายดวลกันระยะทาง 127.10 กิโลเมตร ปรากฏว่าโกกิคาเมดะนักปั่นญี่ปุ่นฟอร์มร้อนแรงทะยานเข้าเส้นชัยคนแรกแบบไร้คู่แข่งเลยนะคะทำเวลาดีที่สุด 2 ชั่วโมง 52 นาที 34 วินาทีคว้าเหรียญทองไปครอง ตามมาด้วยเทมูเลนคาร์ดบาตาจากมองโกเลียได้เหรียญเงินค่ะเวลา 2 ชั่วโมง 53 นาที 15 วินาทีและเอินฉีฟู่จากจีนได้เหรียญทองแดงสถิติ 2 ชั่วโมง 53 นาที 57 วินาที ทางด้านผลงานของนักปั่นไทยเราดีที่สุดเป็นธนวัฒน์แสนตานะคะจบอันดับที่ 7 เวลา 2 ชั่วโมง 54 นาที 16 วินาทีซึ่งสถิตินี้เจ้าตัวก็บอกว่าค่อนข้างจะพอใจค่ะ ส่วนอภิสิทธิ์สุพรรณได้อันดับ 17 และตินภัทรเมืองเดชจบอันดับ 42 ขณะที่รุ่นเยาวชนหญิงดวลกันระยะทาง 64.20 กิโลเมตรปรากฏว่ามีมากถึง 47 คนลงชิงชัยโดยทุกคนก็พยายามเกาะกลุ่มกันเหนียวแน่นนะคะจนกระทั่งมาแย่งสปรินต์หน้าเส้นชัยทำเวลาได้เท่ากันที่ 1 ชั่วโมง 57 นาที 53 วินาทีแย่งอันดับกันเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นค่ะ สุดท้ายเหรียญทองตกเป็นของแองเจลีนาบูเรนโควาจากคาซัคสถานเหรียญเงินจื้ออีชูจากไต้หวัน ส่วนไซลาซีอาเฟียจากประเทศอินโดนีเซียได้เหรียญทองแดง ฝากฝั่งผลงานของ 4 นักปั่นไทยกวิสราอ่ำกำเนิดทะยานเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 7 ธนิยาพรสิงห์ทองได้อันดับ 12 ภูมิรัตน์เฉลิมกิจจบอันดับ 16 และสุพรรณิกาจันทรน่าเสียดายนะคะลดล้มช่วง 1 กิโลเมตรสุดท้ายแต่ก็ยังฮึดสู้ค่ะลุกมาปั่นเข้าเส้นชัยได้อันดับ 28 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวันพรุ่งนี้มีชิงกันอีก 2 เหรียญทองนะคะในประเภทโรดเรสเป็นรุ่นประชาชนหญิงและรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีหญิงจะมีการปล่อยตัวที่จังหวัดพิษณุโลกและมาเข้าเส้นชัยที่จังหวัดพิจิตรเริ่มช่วงสายค่ะเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป สกลการบุญถ่ายภาพโสภิตทุยเวียง
คณะกรรมการจัดการแข่งขันกราบขอบพระคุณครับท่านพลเอกเดชาเหมกศรีรองประธานสมาพันธ์จักร
รายงานจากจังหวัดพิจิตรค่ะ